สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหนุ่มนะครับหัวหน้าที่ปรึกษาการขายทีม A นะครับวันนี้เรายังคงอยู่กันที่ Ford s a d b y เจริญนครนะครับณจุดส่งมอบรถลูกค้านะครับผมในห้องส่งมอบรถลูกค้านะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมารีวิวเจ้า Ford Next Gen Everest Wildtrak นะครับ 4x4 นะครับตัวนี้เลยนะครับผมอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับเจ้าของราคาค่าตัวของเขาปรับมานะครับอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะครับแล้วก็วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมาบอกนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับที่ลูกค้าท่านนี้แต่งว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมมาชมกันเลยนะครับสำหรับเจ้า Ford Next Gen Everest Wildtrak 4x4 คันนี้นะครับแนะนำกันในส่วนของตัวสเปครถนิดนึงนะครับเนื่องจากตัวรถเขาปรับมานะครับราคาเขานะครับจะอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะครับสีขาวมุกนั่นเองนะครับเพิ่ม 12,000 บาทนะครับแล้วก็แนะนำในส่วนของตัวแรงม้าแรงบิดเขานิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ bi-turbo นะครับแรงม้าของเขาอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะได้โหมดการขับขี่ถึง 6 โหมดเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับเนื่องจากลูกค้าเลือกรับเป็นชุดแต่งครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าผมแต่งอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างนะครับ ครับผมไปชมกันเลยนะครับในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็ยังเป็นสไตล์เอกลักษณ์ของเจ้า Everest Wildtrak นะครับจะมาพร้อมกับตัวหนังสือคำว่า Wildtrak นะครับผมมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลูกค้าท่านนี้เลือกรับเป็นกระจังหน้าชุดแต่ง Victor นะครับก็เช่นเคยครับจะมีสัญลักษณ์โลโก้นะครับแบรนด์ Victor นั่นเองนะครับมาพร้อมกับไฟสิว 3 จุดนะครับสีเหลืองนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้า V2 นะครับเป็นรูปแบบใหม่ของ Victor นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime นะครับผมซึ่งเป็นไฟ Matrix ด้วยนะครับเอกลักษณ์ของตัว 4x4 นั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะครับก็มาพร้อมกับตัว ครอบของตัวไฟตัดหมอกนะครับลงตัวนะครับสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับเป็นชิ้นงานเดียวกับตัวรถนะครับผมนี่ครับผมในส่วนของตัวรถนะครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับจะเว้าในส่วนของตัวเซ็นเซอร์พอดีเลยนะครับลงตัวอย่างแน่นอนครับแล้วก็เช่นเคยครับเอกลักษณ์แบรนด์คำว่า Victor นั่นเองนะครับมาพร้อมกับห่วงลากจูง2ห่วงครับด้านหน้าครับผมตัวนี้จะเป็นกล้อง 360 นะครับรอบคันนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าและด้านหลังให้ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งติดตั้งมาจากโรงงานนั่นเองนะครับ ครับผมมาชมกันในส่วนของตัวรถด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวรถด้านข้างนะครับเนื่องจากในส่วนของตัว Everest Wildtrak นะครับตัวนี้นะครับล้อเขาให้มาครับสเปคเดิมเขาเป็นล้อ 20 นะครับอันนี้ลูกค้าได้มีทำการเปลี่ยนล้อและเปลี่ยนยางนะครับลูกค้าท่านนี้นะครับเลือกรับเป็นยางโตโยไทยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของตัวล้อนะครับอันนี้ลูกค้า request มานะครับ นี่เลยครับเป็นลายแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ลูกค้าเลือกล้อแม็กและยางมานะครับผมก็ยินดีจัดหาให้นะครับส่งไลน์มาได้นะครับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการยางยี่ห้อไหนหรือล้อลายไหนถ้าผมหาได้นะครับผมจัดให้แน่นอนนะครับผมครับผมมาชมกันในส่วนของตัวรถด้านข้างนะครับเนื่องจากตัวนี้นะครับเป็นรถโมเดล 2024 นะครับสัญลักษณ์คำว่า bi-turbo นะครับตรงนี้จะไม่มีนะครับอันนี้เป็นรถปี 2024 นะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับก็เป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับมาพร้อมกับกล้อง 360 นะครับแล้วก็เนื่องจากสติกเกอร์นะครับลูกค้าท่านนี้แปะไว้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งกันเย็นนี้นะครับ นี้ผมถ่ายให้ชมก่อนนะเนื่องจากจะเป็นรถที่เตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าเลือกเป็นลายสติกเกอร์แบบนี้นะครับเรียบๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะครับตัดกับตัวรถสีขาวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม มาดูในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับกันบ้างนะครับเบ้ารองมือจับก็มีสัญลักษณ์คำว่าเอเวอเรสต์สีแดงครับดูสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวซันรูฟนะครับก็เป็นหลังคาแบบ panoramic moonroof นะครับผมครับผมมาชมกันต่อนะครับในส่วนของตัวรถด้านข้างนะครับอันนี้เนื่องจากลูกค้าเลือกมาเป็นกลับข้าง นะครับที่ลูกค้าหามานะครับผมจัดให้นะครับมีแบบไหนนะครับอยากแต่งแบบไหนจัดให้เลยครับผมนำมาได้นะครับผมติดตั้งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak ตรงนี้นะครับผมเนื่องจากเขาเป็น Everest Wildtrak นั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับบันไดข้างผิวเปลือกส้มกันลื่นสไตล์ของ Ford นั่นเองครับผม ครับผมมาชมกันในส่วนของตัวรถด้านหลังกันบ้างนะครับตัวรถด้านหลังนะครับเรามีการตกแต่งในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันให้นะครับก็มีคำว่าเอเวอเรสต์ตัดสีแดงแบบนี้เลยนะครับกับฝาถังสีดำนะครับตัวหนังสือสีแดงนะครับ ครับผมเนื่องจากสติกเกอร์ยังไม่ได้ติดนะครับอันนี้ผมทำการ mark ไว้ก่อนครับเดี๋ยวติดตั้งให้เย็นนี้นะครับ ครับผมมาชมกันในส่วนของตัวรถด้านหลังนะครับ ตัวรถด้านหลังนะครับสำหรับตัวเจ้า Everest Wildtrak นะครับก็มีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคำว่า 4x4 ไม่มีแล้วนะครับเนื่องจากเป็นรถปี 2024 นั่นเอง นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับตัว กันชนด้านหลังนะครับเป็นชุดวิกเตอร์นั่นเองนะครับปลายท่อ Infinity แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับอยากได้ปลายท่อเหลี่ยมปลายท่อกลมนะครับผมจัดให้ได้นะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับแบรนด์คำว่าวิกเตอร์นะครับอยู่ที่ด้านท้ายรถนั่นเองนะครับ ครับผมเน้นย้ำกันอีกทีนะครับในส่วนของตัวโปรโมชั่นรถเดือนนี้นะครับลูกค้าที่ต้องการดอกเบี้ย 0.99 นะครับในรุ่นของตัว Everest Wildtrak นะครับเงื่อนไขก็คือลูกค้าดาวน์ 25% นะครับลูกค้าจะได้ดอกเบี้ย 0.99% นะครับผ่อนนานสูงสุด 36 งวดนะครับให้โปรเดียวกับ ตัวของตัว Trend ตัว Sport และตัว Bi-Turbo 4x2 นะครับแต่ว่าเนื่องจากในรุ่นที่ Ford เขาโปรโมทอยู่นะครับจะเป็นรุ่นตัว Trend ตัว Sport Sport บวกแพ็คแล้วก็ ตัว Bi-Turbo 4x2 นะครับจะได้ 0.9948 งวดนะครับแต่ถ้าเป็นในรุ่นของตัว Everest Wildtrak นะครับผมจัด 0.99 ให้ได้นะครับแต่เงื่อนไขก็คือดาวน์ 25% นะครับผ่อน 36 งวดนะครับผมจัดให้ได้เลยนะครับหรือลูกค้าที่ต้องการชุดแต่งแบบที่ผมได้รีวิวไปนะครับผมจัดให้เลยครับเซตนี้เลยนะครับยังไงก็ลองโทรสอบถามกันเข้ามานะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพาชมรีวิวรถรอบคันกันอีกทีครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้า Ford Next Gen Everest Wildtrak 4x4 นะครับ 2.0 ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจในรุ่นของตัว Everest นะครับลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0.99 นะครับในรุ่นที่เป็น Everest ตัว 10 นะครับผม Everest Sport Sport บวกแพ็คและ Everest Bi-Turbo 4x2 นะครับส่วนสำหรับเจ้า 4x4 นะครับถ้าลูกค้าอยากได้ 0.99 นะครับเงื่อนไขก็คือลูกค้าดาวน์ 25% นะครับผ่อน 36 งวดนะครับลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0.99 นะครับหรือเลือกรับเป็นชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับผมจัดให้ได้เลยครับแล้วก็ เนื่องจากรถรุ่นนี้นะครับไม่ใช่ในส่วนของตัว Everest Platinum V6 นะครับอันนี้ผมมารีวิวในส่วนของตัว Everest Wildtrak 4x4 ให้ลูกค้าชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาชมในส่วนของตัวบรรยากาศในงานมอเตอร์โชว์นะครับที่จัดขึ้นที่เมืองทองธานีนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจไปงานก็โทรหาผมได้นะครับผมมีบัตรเข้างานให้นะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมอีกเช่นเคยนะครับคลิปหน้าผมจะพาไปชมรถแต่งลูกค้าท่านใดสวยๆแบบไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ